เคยเจอปัญหานี้กันไหมครับ อาการคัดจมูกที่น่ารำคาญใจ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง 10 วิธีแก้แบบง่ายๆ ด้วยวิธีธรรมชาติ ที่ช่วยให้เราหายใจได้โล่งขึ้น โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งยาเลยครับ โอ้โห อาการคัดจมูกนี่มันน่ารำคาญจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนี่แหละตัวดีเลย ทำให้นอนก็ไม่หลับต้องตื่นมาหายใจทางปาก เป็นความรู้สึกอึดอัดที่เชื่อว่าไม่มีใครอยากเจอแน่นอน ก่อนจะไปดูวิธีแก้ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่า เอ๊ะทำไมเราถึงคัดจมูก จริง ๆ มันก็ง่าย ๆ เลยครับ คือเนื้อเยื่อในโพรงจมูกของเราเนี่ยมันบวมอักเสบขึ้นมา แล้วน้ำมูกก็ข้นขึ้น พอมันเป็นแบบนี้ทางเดินหายใจของเรามันก็เลยแคบลงนั่นเองครับ พอรู้สาเหตุแล้ว เป้าหมายของเราก็เลยง่ายมากๆครับ มีแค่ 2 อย่างเท่านั้น 1 คือต้องลดอาการบวมให้ได้ และ 2 คือต้องทำให้น้ำมูกมันเหลวลง ซึ่งจะบอกว่าไม่ยากเลย ทั้งหมดนี้เราทำเองได้ง่าย ๆ ที่บ้านนี่แหละครับ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับกลุ่มวิธีแรก ซึ่งเป็นอะไรที่เบสิกมากๆ แต่ได้ผลดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะ นั่นก็คือการใช้พลังของความชื้นและความร้อนครับ วิธีแรกที่ง่ายสุดๆ เลยก็คือการสูดไอน้ำอุ่นครับ คือไอความร้อนกับความชื้นเนี่ย มันจะเข้าไปช่วยให้จมูกที่บวมๆอยู่ยุบลง แล้วน้ำมูกที่เหนียวๆข้นๆ ก็จะอ่อนตัวลง แค่เอาน้ำร้อนใส่ชาม หาผ้ามาคลุมหัว แล้วก็ก้มหน้าลงไปสูดไอน้ำสัก 10 นาที แป๊บเดียวรู้เรื่องเลยครับ โล่งขึ้นเยอะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าวิธีเมื่อกี้ยังดูยุ่งยากไปหน่อย นี่เลยครับ อาบน้ำอุ่นซะเลย ง่ายกว่าอีก เพราะไอน้ำที่ฟุ้งอยู่ในห้องน้ำเนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนห้องสตีมส่วนตัวของเราไปเลย ได้ทั้งจมูกโล่ง แถมยังได้ผ่อนคลายก่อนนอนด้วยนะ ดีมากๆเลยครับ ต่อมานะครับ การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ อันนี้จะเหมือนเป็นการเข้าไปทำความสะอาดโพรงจมูกแบบล้ำลึกเลยครับ พวกฝุ่น เกสรดอกไม้ หรือเชื้อโรคอะไรต่างๆ ที่มันค้างอยู่เนี่ย จะโดนชะล้างออกไปหมดเลย ลองทำดูวันละครั้งสองครั้งนะครับ โอ้โห จมูกจะสะอาดและโล่งมากจริง ๆ กลับมาที่พลังความร้อนอีกวิธีหนึ่งครับ นั่นก็คือการประคบอุ่น ง่ายๆเลยครับ แค่เอาผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่น บิดให้หมาดๆเนี่ยครับ แล้วก็เอามาโปะไว้ตรงสันจมูกกับแก้ม ความร้อนเนี่ยมันจะไปช่วยให้เลือดแถวนั้นไหลเวียนดีขึ้น พอมันไหลเวียนดี อาการบวมมันก็จะค่อยๆ ลดลงเองครับ เอาละครับ ไปต่อกันที่กลุ่มที่ 2 คราวนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องของพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่แหละครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะมองข้ามไป แต่เชื่อเถอะว่าผลลัพธ์มันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดมาก ข้อนี้อาจจะฟังดูเหมือน เอ๊ะ แค่นี้เองเหรอ แต่บอกเลยว่าสำคัญสุดๆ ครับ นั่นก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอ ลองคิดภาพตามง่ายๆ นะครับ พอร่างกายเราขาดน้ำ น้ำมูกมันก็ข้นน่ะสิครับ พอข้นมันก็ตัน เพราะฉะนั้นดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ เข้าไว้ครับ จิบไปเรื่อยๆ ทั้งวันได้ยิ่งดีเลย แล้วนอกจากการดื่มน้ำเปล่าเนี่ย การเลือกเครื่องดื่มอื่นๆ ก็มีผลนะครับ พวกแอลกอฮอล์หรือกาแฟเนี่ย ช่วงที่คัดจมูกอยู่ พักก่อนเลยครับ เพราะมันจะยิ่งทำให้ร่างกายเราขาดน้ำเข้าไปอีก อาการก็จะยิ่งแย่ลง ลองเปลี่ยนมาเป็นพวกชาสมุนไพรอุ่นๆ แทนดีกว่าเยอะเลยครับ นี่เป็นทริคง่ายๆสำหรับตอนนอนโดยเฉพาะเลยครับ แค่หาหมอนมาหนุนเพิ่มอีกสักใบ ให้หัวเราสูงขึ้นมาหน่อย แค่นั้นเลย มันคือการใช้หลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆ เลยครับ แรงโน้มถ่วง มันจะช่วยให้น้ำมูกระบายออกไปได้ดีขึ้น ตื่นมาจมูกโล่งเลยครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายแล้วครับ คราวนี้เราจะมองออกไปนอกตัวกันบ้าง นั่นก็คือการจัดการสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานี่เอง เพราะว่าอากาศที่เราหายใจเข้าไปทุกวันเนี่ย มีผลกับจมูกของเราเต็มๆเลยครับ ศัตรูตัวร้ายเลยนะครับ คืออากาศแห้งๆ โดยเฉพาะคนที่นอนในห้องแอร์เนี่ยตัวดีเลย มันทำให้เยื่อบุจมูกเราระคายเคืองง่ายมาก วิธีแก้ก็ตรงไปตรงมาครับ เพิ่มความชื้นเข้าไปในอากาศซะ ถ้าใครมีเครื่องทำความชื้นก็คือจบเลย เปิดใช้ได้เลย แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไรครับ หาน้ำใส่ชามมาวางไว้ใกล้ ๆ ตัว ก็ช่วยได้เหมือนกัน อีกวิธีที่ช่วยให้โล่งแบบทันใจเลยก็คือ การใช้กลิ่นหอมๆเข้าช่วยครับ โดยเฉพาะพวกน้ำมันหอมระเหยกลิ่นเย็นๆ อย่างยูคาลิปตัส เปปเปอร์มินต์หรือการบูร ไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย หยดใส่ทิชชู่สัก 2-3 หยด แล้วก็สูดเข้าไปเบาๆ ฟึดเดียว รู้เรื่อง โล่งขึ้นทันทีเลยครับ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะครับ คือการป้องกัน เราต้องพยายามเลี่ยงตัวกระตุ้นทั้งหลายให้ได้มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นฝุ่น ควันบุหรี่ ขนสัตว์ หรืออะไรก็ตามที่เรารู้ตัวว่ามันทำให้เราคัดจมูก การลดการเจอสิ่งเหล่านี้ก็คือการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเลยครับ โอเค ถึงแม้วิธีที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า มันก็มีจุดที่ต้องระวังเหมือนกัน บางสถานการณ์เนี่ย การไปหาหมอคือคำตอบที่ดีที่สุดครับ ลองสังเกตอาการตัวเองดูนะครับ ถ้ามีอะไรแบบนี้ควรไปหาหมอเลย อย่างแรกคือ เป็นนานเกินไปแล้ว แบบอาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ยังไม่หายสักที หรือว่าน้ำมูกเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆ เหลืองๆ ข้นๆ แถมยังปวดหน้าปวดแถวๆโหนกแก้มไปด้วย อันนี้อาจจะไม่ใช่แค่คัดจมูกธรรมดาแล้วล่ะครับ อาจจะเป็นไซนัสอักเสบก็ได้ เอาล่ะครับ เพื่อให้จำกันได้ง่ายๆ เรามาสรุปเคล็ดลับทั้งหมดกันอีกรอบแบบเร็วๆ กันดีกว่า หลักๆ เลยนะครับ มันจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มแรกคือการเพิ่มความชื้นเข้าไปช่วย ไม่ว่าจะเป็นไอน้ำ การอาบน้ำอุ่น หรือการล้างจมูก กลุ่มที่ 2 คือการปรับพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ของเรา เช่น ดื่มน้ำเยอะๆ หนุนหมอนสูง และกลุ่มสุดท้ายคือการจัดการอากาศรอบตัวเราให้ดี ทำสามอย่างนี้ควบคู่กันไป รับรองว่าหายใจโล่งสบายขึ้นเยอะแน่นอนครับ เห็นไหมครับว่าจริงๆ แล้ววิธีง่ายๆ แบบธรรมชาตินี่แหละ ที่ทั้งปลอดภัยแล้วก็ช่วยบรรเทาอาการได้เยอะจริงๆ ก่อนจะคิดถึงเรื่องการใช้ยา ลองเริ่มจากอะไรพวกนี้ดูก่อนได้เลยครับ สุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะชวนให้ลองคิดดูครับว่า ในบรรดาวิธีทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มีอันไหนที่รู้สึกว่า เออ อันเนี้ยน่าจะเหมาะกับเราทำได้เลย ลองเลือกสักอย่างแล้วเริ่มทำดูนะครับ เพื่อการหายใจที่โล่งสบายกว่าเดิม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ